ครับสวัสดีครับ เกษตรพอเพียงทุกๆท่านนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาคือ สวนหลังบ้านก็คือปลูกไว้ หลายสิ่งหลายอย่างผสมผสานให้ เกษตรพอเพียงอยู่แบบ พอเพียงเนาะครับเนาะก็คือผักกาด ก็คือไปหลายรุ่นแล้วครับคือกวางตุ้งที่ ปลูกไปก็คือเก็บกินไปแล้วนะครับก็คือปลอดสารพิษทุกๆสิ่งทุกอย่าง ที่เราปลูกมาก็ เราปลูกกินเองนะครับเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ ก็คือนี่มอคโคลีแล้วก็เป็นผักกาดหอม ที่ปลูกเอาไว้แล้วก็ปลูกกินเองปลูกซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดหรอกครับ ครับตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านก็มีมันเบอรี่นะครับ มันเบอรี่ปลูกไว้ก็ได้กิน เรื่อยๆแล้วครับได้กินเรื่อยๆเพราะว่า มันก็ สุกไม่ให้เราได้กินเรื่อยๆนะครับเป็นอาหาร เป็นไม่เป็นอาหารนะครับเป็นผลไม้ที่ดีนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะครับเนาะ เพราะว่าเราก็มันก็ ไม่ได้สุกพร้อมกันนะครับก็สุกมาเรื่อยๆ ก็ได้กินแบ่งปัน กินนะครับ ก็เป็น ผลไม้ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับเนาะเขาก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งเขาก็ ถ้ามันเป็นลูกออกมาเขาก็กินบ่ทันหรอกครับ ก็กินบ่ทันดอกเพราะว่าต้นหนึ่งมันก็มีหลายกิ่งหลายก้านเนาะครับแล้วก็ เป็นต้น เป็นลูกออกมาก็มันก็เป็นพร้อมๆกัน
Our hearts To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night.
ครับตอนนี้ก็มีผักกุ้มอยู่หลังบ้านนะครับเนาะที่ว่า ตัดไอ้ต้น มันออกครึ่งหนึ่งเลยครับมันแตกมาใหม่นะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่สูงมันก็กินบ่ได้นะครับเนาะ ก็คือตัวนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับ ก็คือเอามาดองนะครับเอามาดองแล้วก็กินกับน้ำพริก ก็คือเป็นอาหารไอ้ที่พื้นบ้าน ที่ คนสมัยก่อนคนเดิม เอามาดองกินช่วงหน้านี้แหละครับ ช่วงหน้านี้บางต้นแย่เข้าก็คือมันก็คือออกดอกนะครับออกดอกก็เอาเก็บดอกมาดอง ก็เป็นอาหารที่ ตามฤดูกาล ที่ ในคน สมัยก่อน เก็บมากินกันนะครับเนาะเป็นอาหารป่าอาหารอยู่กับธรรมชาติ
It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
ครับตรงนี้ก็คือเป็น เศษอาหารที่เรากินเหลือนะครับเนาะเศษอาหารที่เรากินเหลือเราก็หาวงปูน มาแล้วก็ มาเทไว้ เฮาก็เอาบางเทีก็เอา น้ำหมักที่เราหมักไว้นะครับ หมักไว้เราก็มาเทใส่เพื่อย่อยสลายแต่ตอนนี้ผมก็เอาไส้เดือนนะครับไส้เดือนมาปล่อยให้มันเป็นอาหารของไส้เดือนเดี๋ยวปล่อยให้ไส้เดือนย่อยสลายโดยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเราบ่ต้องไปเลี้ยงอิหยังหลายแล้วครับเพราะเราเฮ็ดไว้หลายๆบ่อนะครับเฮ็ดไว้หลายๆบ่อ เฮ็ดไว้หลายๆบ่อเดี๋ยวมันก็ ผลิตปุ๋ยได้ขึ้นมาเองนะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือปลูกบักนาวเราปลูกบักไอ้แข้งเอาไว้ก็คือน้ำจากปุ๋ย จากมูลไส้เดือนมันก็ซึมลงมาหา ไอ้ ต้น บักนาวต้นบักแข้งมันก็เฮ็ดให้ มันได้กินอาหารตลอด ก็เฮาบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็ เดี๋ยวช่วง เดี๋ยวทำความสะอาดสวนให้โล่งแล้วก็จะหา ไอ้ผักหาหยังมาปลูกรอบๆนี่ครับเพราะว่าเฮาหดน้ำนี่ตรงนี้มันจะซุ่มตลอด แล้วมันจะปรับความชื้นความหยังประมาณ 60% ก็คือพื้นที่ต้องการ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งหน้าหยังนี่ก็คือเฮา หดเฉพาะ ในวงปูนนะครับเดี๋ยวมันซึมออกมาเองนะครับมันซึมออกมาก็คือน้ำปุ๋ย ที่ไส้เดือนที่มูลไส้เดือนที่มันย่อยสลายแล้วนะครับที่มัน ย่อยสลายแล้วเฮ็ดให้เป็นอาหาร มันย่อยโมเลกุลที่น้อยๆ เป็นอาหารของพืชต่อไปนะครับกับหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนกันไปนะครับเนาะ